Mr. Taro Channel เปิดไพ่ชี้ชะตา จัดเต็มแมนเวอร์ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วทุกวันอาทิตย์กับการเปิดไพ่ดูดวงรายสัปดาห์ ช่วงเปิดไพ่ชี้ชะตาครับ โดย Mr. Taro สำหรับสัปดาห์นี้ก็จะเป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับ โดยคำทำนายจะมีผลตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 27 มีนาคม 2564 นี้ครับ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเปิดไพ่ดูดวงกันเลยครับ สำหรับชาววันพุธอาทิตย์นี้นะครับ เบอร์ 8 รูปไม้เท้านะครับ ตามด้วยเบอร์ 7 รูปดาบ เบอร์ 10 รูปเหรียญครับ และใบที่ 5 คือ เบอร์ 10 รูปถ้วย ผลคำทำนายสำหรับชาววันพุธในวีคนี้ครับ ถ้าหากพูดถึงเรื่องงานเรื่องการค้าขายแล้วเนี่ย ถือว่าเป็นโชคดีนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ รวมไปถึงเรื่องการค้าขายที่ดิน การเป็นนายหน้า หรือแม้กระทั่งนักเล่นหุ้นทั้งหมดทั้งมวลเลย คุณจะมีผลกำไรจากงานประเภทนี้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งเป็นช่วงขาขึ้นของคุณทีเดียว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย คุณก็ไม่ควรที่จะนิ่งอยู่เฉยๆ หรือว่านิ่งดูดายนะครับ คุณควรที่จะพยายามต่อไปนะครับ เพื่อความสำเร็จที่เร็วยิ่งๆขึ้นไปครับ ในกรณีของผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการ หมายถึงกิจการการงานต่างๆ ค้าขายนะครับ จะมีการขยายเพิ่ม ขยายสาขาต่างๆ หรือแม้กระทั่งได้ยอดขายเพิ่มจากเดิมขึ้นมาหลายเท่าตัวทีเดียว คือพูดได้ง่ายว่าช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นของนักลงทุนครับ หากเป็นพนักงานต่างๆ หรือพนักงานทั่วๆไปก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงาน และได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้รับผิดชอบหน้าที่ที่สูงขึ้นนะครับ ในวีคนี้เร็วๆนี้หลายๆคนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ไปพักร้อนตากอากาศเที่ยวตามสถานที่เพื่อพักผ่อนหย่อนใจผ่อนคลายสมองนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือหากบางท่านมีอุปสรรคมีอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยปัญหาต่างๆก็จะสามารถที่จะผ่านไปได้ด้วยดีทั้งนี้ทั้งนั้นให้ใช้เวลาเป็นองค์ประกอบด้วยครับ ชีวิตครอบครัวในกรณีของ ผู้ที่มีครอบครัวแล้วนะครับในเคสของคนวันพุธเนี่ยวีคนี้ถือว่าเป็นวีคที่ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็อบอุ่นทีเดียว ส่วนเรื่องที่เราเคยมีปัญหาหรือบาดหมางกันมาเนี่ย จะค่อยๆคลี่คลายและก็มีทางออกที่ดีขึ้นนะครับในกรณีของผู้ที่ไม่ได้แต่งงานหรือว่ากำลังคบหากันดูใจกันใหม่ๆเนี่ย ก็ถือว่าได้พบเจอคนที่ถูกตาต้องใจและมีโอกาสที่จะได้ แต่งงานกันในอนาคตนะครับ ภาพรวมของชาววันพุธเลย คือเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยค่อนข้างที่จะเด่นแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภต่างๆจะมีโชคมีลาภเข้ามาหาเราด้วย ดีไม่ดีบางท่านอาจจะได้ที่ดินได้บ้านเข้ามาฟรีๆโดยไม่ต้องเหนื่อยหาให้ยุ่งยากกันทีเดียวแหละ เลขเด่นเลขมงคลของชาววันพุธคือเลข186ครับ จบคำทำนายของชาววันพุธในวีคนี้ครับหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสในการ ฟังดวงอัปเดตคลิปหน้านะครับสำหรับอาทิตย์ต่อไปด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ